สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะคำพยากรณ์ดวงประจำเดือนนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ไอ ดี ไลน์ Facebook ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ ความรักนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ คนวันจันทร์นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด ซับสไครบ์ นะคะ กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนะคะ เรามาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หมอฟ้าขออนุญาตเป็นตัวแทนจับไพ่ให้สิบใบนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาดูนะคะว่าคนวันจันทร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ คนวันจันทร์ใบที่หนึ่งไพ่พระสังฆราชนะคะ ดวงมักจะมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ไพ่พระสังฆราชนะคะ มีดวงของการได้เรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มเติมให้กับตนเองนะคะ บางคนนะคะอาจจะทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของการเป็นแพทย์เป็นหมอนะคะนะงานดูแลงานรักษางานพยาบาลนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะคิงไม้เท้านะคะ การงานการจัดการการวางแผนงานการวางโครงการการมีไอเดียมีโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะ สี่ดาบนะคะ เรียกว่าสถานการณ์สิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะ ต้องประคับประคองไปก่อนนะคะ เรียกว่าต้องรอเวลานะคะ บางอย่างอาจจะติดขัดหยุดชะงักล่าช้ารอการอนุมัติจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะ แต่สิบถ้วยขึ้นมานะคะ ก็เรียกว่าได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะนะ ได้คนรอบข้างที่ดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ สเตนนะคะ ต้องเข้มแข็งนะคะ ต้องอดทนนะคะ งานหนักงานเหนื่อยนะคะ งานเยอะงานมากนะคะ แบกรับภาระปัญหาสิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าลำแข้งลำขาของตัวเองทั้งนั้นเลยนะ บางคนนะคะ มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะนะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะต้องรับปัญหาสิ่งต่างๆในช่วงนี้นะหนึ่งถ้วยนะคะ อาหารการกินขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ก็เรียกว่าจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะคะ Hermit นะคะ Hermit ก็เรียกว่ามีดวงของการได้เรียนรู้นะคะ สิ่งต่างๆเพิ่มเติมในช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของเอ่อการเป็นหมอดูนะคะเอ่อเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยสิ่งต่างๆนะคะ มีดวงของการได้เรียนรู้ มีช่องทาง มีลู่ทาง มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ การได้รับข่าวดีนะคะ มีดวงของการที่แบบอ๋อบางคนลงทะเบียนเรียนคอร์สสั้นๆด้วยนะคะ Hermit นะ มีดวงของการได้เดินทางไปไหว้พระ เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ เดินทางไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะ ห้าไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าปัญหาความยุ่งวุ่นวายก็อาจจะมีบ้างเนาะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ ทัศนคติความคิดเห็นที่อาจจะดูขัดแย้งกันนะคะ หรือใครบางคนช่วงนี้หน้าที่การงานอีลุงตุงนางเลยทีเดียวนะคะ งานเก่างานใหม่นะคะ ต้องเคลียร์ก็ต้องสะสางคาราคาซังกันนะคะ ในช่วงนี้นะ หกไม้เท้านะคะ มีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ การงานการเรียนการสอบแข่งขันประสบผลสำเร็จดีในช่วงนี้นะ สิบไม้เท้านะคะ แบกรับภาระปัญหาสิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะต้องหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านนะคะ หรือใครบางคนช่วงนี้นะคะ การทำงานต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีปัญหามีอะไรเข้ามาค่อยๆพูดคุยค่อยๆไกล่เกลี่ยเคลียร์กันไปนะคะ หมอฟ้าจับมาเกินนะ แต่ไหนๆก็จับมาเกินแล้วนะคะ แปดเหรียญนะคะ ก็เรียกว่าตัวเราเองนะคะ ต้องมีต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้การพัฒนานะคะ ศักยภาพความรู้ความสามารถของตัวเองให้เพิ่มขึ้นให้มากขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะ จะทำงานแบบเรื่อยๆเฉยๆไปเรื่อยๆไม่ได้แล้วนะคะนะ หรือใครบางคนนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะกำลังมองหาในเรื่องของงานรับจ็อบงานหารายได้เสริมนะคะ อยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ มีดวงของการได้ลงทุนนะคะ ประกอบธุรกิจเล็กๆภายในครอบครัวนะคะ จากคนกับคนรักกับคนในครอบครัวกับคุณพ่อคุณแม่หรือในเครือญาตินั่นเองนะคะ การงานช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่ายังมีความมั่นคงดีเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ใครที่มีงานประจำอยู่แล้วนะ ใครที่ตกงานว่างงานมีดวงของการที่แบบจะได้รับข่าวดีจะได้งานด้วยนะคะใครที่มีในเรื่องของการค้าขายยังมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ มีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆ มีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะ ใครที่ค้าขายนะคะ เน้นในเรื่องของสุขลักษณะความสะอาดกันด้วยนะคะนะ เรียกว่าดูให้ดีดูให้รอบคอบนะคะ เพิ่มความระมัดระวังนะคะ เอาใจใส่ดูแลลูกค้าให้มากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้นะ ต้องรู้จักที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ คนวันจันทร์นะ ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคนในครอบครัวนะคะ ก็เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะ มีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ แต่การเงินส่วนใหญ่จะมาจากความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ แปดเหรียญยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์นะ ยิ่งมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะคนวันจันทร์นะคะ กินเก่งทานเก่งใจใหญ่ใช้เงินเก่งนะคะ รวมถึงคนวันจันทร์เป็นคนที่ เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนรอบข้างนะคะ บางครั้งนะคะ มักจะถูกเบียดเบียนนะคะ ถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ จากคนรอบข้างนะคะ แต่ก็เรียกว่าคนวันจันทร์เนาะ การเงินหมดหมดหาใหม่ได้นะคะนะ เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ สิบถ้วยขึ้นมานะคะ สิบถ้วยยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ ใครที่มีปัญหากันทะเลาะกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกัน อภัยให้กันนะคะ คนที่มีคู่มีดวงของการได้ตั้งครรภ์ มีดวงของการให้กำเนิดเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงนี้หนึ่งถ้วยขึ้นมานะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการบนบานนะ ขอลูกนะคะนะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แต่บางคนนะคะ ก็เรียกว่า Strength เนาะ single mom นะคะ อาจจะเป็นอาจจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะนะ เรียกว่าเอ่ออาจจะอยู่ในสถานะโสดนะ เออ หรือถ้าใครที่โสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าโสดนานเลยนะ คนวันจันทร์ช่วงเนี้ยไพ่ Hermit ไพ่พระสังฆราช ไพ่ Strength นะคะ โสดนานแต่งงานช้านะคะ หาคู่รักหาคนถูกใจยากนะคะ แต่บางคนนะ ถ้าพบรักก็อาจจะพบรักกับได้คู่ที่แบบอายุมากกว่านะคะ หรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มาเป็นแม่สื่อแม่ชักแนะนำเข้ามานั่นเองนะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพคนวันจันทร์นะ กินเก่งทานเก่งระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะ รวมถึงนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดหลังนะคะ ปวดกระดูกสันหลัง ความดันไมเกรนนะคะ นิ้วล็อกนะคะ การปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ น่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบ อาจจะมีเหตุให้ต้องพบแพทย์พบหมอนะคะ ตรวจสุขภาพนะคะ หรือใครบางคนจะเกี่ยวข้องกับช่องปากช่องฟันนะ เหงือกบวมนะคะ การปวดฟันการถอนฟันก็ได้ด้วยนะคะ บางคนมีดวงของการได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะ เดินทางไปงานอวมงคลนะคะ เดินทางไปไหว้พระ เดินทางไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ คนวันจันทร์นะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าให้หมั่นสวดมนต์นะ สวดมนต์ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จากสิ่งที่เราเคารพนับถือแล้วก็บูชานะคะ เรียกว่าจะมีปาฏิหาริย์มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ โชคลาภของคนวันจันทร์ในเดือนนี้ถามว่ามีไหม มีเหมือนกันนะ มีจากการเสี่ยงเซียมซีนะคะ หรืออาจจะการไหว้นะคะ สักการะบูชานะคะ องค์พระพิฆเนศนะคะ องค์พระแม่รัศมีนะคะ จะให้ในเรื่องของโชคลาภนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลนะคะ ของคนวันจันทร์นะคะ มีเลขห้า มีเลขเก้า มีเลขแปด แล้วก็เลขหนึ่งนะคะ ที่จะให้โชคนะคะ สำหรับคนวันจันทร์ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับการอ่านดวงของคนวันจันทร์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ